สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้จินสิพามากิน ตำบักถั่วโอ้นำบักถั่วนำปลาแดกนัวๆเลยพี่น้องก่อนไปกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบในเด้อค่ะมีทั้งเพจและก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจึงได้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ามากินกันเลยมีปลาดุก ปลาดุกย่างสองตัวนี่ จินซื้อมาจาก สำโรงนะจ๊ะเนาะ ไป กินกันเลยวันนี้มีปลาดุกปลาดุก แล้วก็มีแคบหมูทอดเองโอ้ยเต็มไปหมดเลยพี่น้อง จิน จินก็เอาว่างไว้นี่ก็ได้หรอกไม่เป็นหยัง เอาไว้ข้างล่างก็ได้มั้งแคบหมูพี่น้อง มันหลายอย่าง มากินกันเลยมีข้าวเหนียว หนึ่งเองเต็มกระติบคือเก่าแหละจ้ามามาแซ่บๆเลย ข้าวเหนียวร้อนๆเลย มาจ้ามาแซ่บๆตำถั่วตำเองเด้พี่น้องเนี่ย ผักบ่มีหยังเลยมื้อนี้ แคบหมูทอดเองด้วยจ้ะเนี่ย ปลาดุกจินซื้อมาตัวละสามสิบห้าบาทเนาะจ้ะนี่ปลาดุก ปลาดุกย่างร้อนๆเลย มาเด้อจ้ากินข้าวนำกันปลาดุกตัวใหญ่เลย หิวข้าว ปลาดุกซื้อมามันก็เย็นแล้วนะจ๊ะจินก็เลยเอามาเวฟมันก็ร้อนๆอยู่ตอนนั้น อือหือ ปลาดุกย่างตำถั่ว ใส่บักเขือเหลืองน้ำพี่น้อง กินได้หมดเลยพี่น้อง แคบหมูบ่มีหม่องวาง สดเอาเลย สะใจดี อืม สดเลย ปลาดุกตัวสามห้า ตัวใหญ่อยู่จ้ะ เออ ปลาดุกตัวสามห้า ก็ตัวใหญ่อยู่นะจ๊ะเนาะ สดเลยพี่น้อง โอ้ยขอโทษขออภัยจ้ะ ลาบปลาดุกก็แซ่บ ปลาดุกมันๆเลยพี่น้อง เสียงลม สดเลย แคบหมูก็ทอดใหม่ๆสดๆใหม่ๆกรอบๆเลย สดน้ำตำถั่วเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลี ปลาดุกสองตัวกินบ่เบิดดอกเด้อพี่น้องหลายคัก สดสด สด สดตำถั่ว โอ้แซ่บคัก สดน้ำเลยพี่น้องเอ้ย ช่วงว่างอะไรแบบนี้ แซ่บอีหลี สดน้ำปลาแดก สี แสงมันเข้านะจ๊ะมันก็สิเลยเนี่ยสีดำๆเลย โอ้อิ่มแล้วค่ะโอ้ปลาดุกสองตัวกินบ่เบิดเลยพี่น้องกินได้โตเครื่องกินได้เครื่องโต ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปกินตำถั่วปลาดุกย่างสองตัวมีแคบหมู ข้าวเหนียวฮ้อนๆเลย ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้จินก็ฝากไว้สำหรับนี้เด้อจ้ายังไงจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบในเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะ จังไดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ เพจพี่น้องเอ้ย